สวัสดีครับ Srirachacamp อุปกรณ์เดินป่าทุกชนิดสาขาเซวังโคราชนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำเต็นท์นะครับมานำเสนอคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเต็นท์สปริงนะครับนอน2คนนะครับผมสำหรับสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวเลยครับคุณลูกค้าที่อยากจะมีเต็นท์เอาไว้กางแบบรวดเร็วทันใจนะครับกางง่ายเก็บง่ายนะครับผมแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเอาไว้ใช้งานนะครับเวลาเราไปตั้งแคมป์นะครับผมสามารถกางได้ง่ายๆเลยถ้าเรารู้วิธีเก็บก็สามารถเก็บได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะนอนได้2คนนะครับผมนี่จะมีขนาดบอกนะครับขนาด140 x 240 x 110 cm นะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีวิธีบอกนะครับมีทั้งหมด6ขั้นตอนนะครับ8ขั้นตอนนะครับขออภัยนะครับมีวิธีบอกอยู่ตามซองเลยนะครับวิธีเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะลองกางแล้วเก็บให้ดูนะครับว่าเขาจะเก็บง่ายขนาดไหนนะครับตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ 1,190 บาทนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผม สามารถเข้าไปชมที่เพจเราได้นะครับทาง Srirachacamp นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกางให้ดูเลยนะครับผมข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วลักษณะของเขานะว่ากางมาจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะเป็นซองใส่แบบนี้เลยเป็นลายพรางนะครับนี่สีของเต็นท์ก็จะเป็นตาม ซองของเขาเลยนะครับนี่นะครับจะเป็นตามซองนี้เป็นพื้นกระสอบนะครับอย่างดีนะครับผมกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็ในหนึ่งชุดนะครับจะมีตัวเต็นท์ให้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกางให้ดูเลยนะครับ อย่างมานี้วิธีการครับเราก็แค่โยนเขาออกไปข้างหน้าเลย เต็นท์ก็จะกางออกแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ตัวนี้จะเข้าได้สองทางนะครับเข้าได้สองทางนี่เลย ขนาดความสูงนะครับจากพื้น สู่ข้างบนตัวนี้ครับจะอยู่110เซนนะครับผม หรือว่า1 เมตร 10 เซนนั่นเองนะครับจะมี สองหน้าต่าง นี่นะครับหน้าต่างอันนี้จะเป็นหน้าต่างเขานะครับเป็นมุ้งละเอียดเลยมุ้งดำละเอียดเลยกันยุงกันแมลงต่างๆเข้าไปนะครับผม มีทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยส่วนทางเข้านะครับจะมี2ทางเข้าทางเข้าจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะ นี่นะครับ ปึ๊บนี่นะครับทางเข้าอยู่ด้านข้างทางเข้าก็จะมี2ทางเช่นเดียวกันนะครับ1แล้วก็2ข้างในนู้นนะครับผม ตัวนี้นะครับกว้างประมาณ2 เมตร 40นะครับนี่นะครับ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับผมก็เวลาเรานั่งข้างในนะครับจะไม่ชนหัวนะครับห่างเป็นคืบเลยนะครับผมถ้าเรานั่งอยู่ข้างในนะจะนอนได้2คนไม่ดี1คนก็นอนสบายนะครับผมสามารถปิดได้หมดเลยนะเราจะเปิดก็ได้นะผมเขาก็จะมี เชือกเอาไว้มัดนะครับถ้าเราอยากจะเปิดนะครับเราก็ม้วนขึ้นเลย ม้วนขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเชือกมัดอยู่ข้างบนนะครับมัดแล้วก็ปิดแต่ตัวมุ้งก็ได้นะเวลานอนนะครับผม จะกว้างนะครับสำหรับตัวนี้นอนสบายมาก หัวก็ไม่ชนด้วยนะครับผมถ้าเรานั่งอยู่ข้างในนะ กันน้ำได้อย่างดีเลยนะครับส่วนมากผ้าของเราจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับกันน้ำได้ถึง 3,000 มิลเลย สำหรับเต็นท์แคมปิ้งหรือว่าเต็นท์โดมของเรานะครับผมจะเข้าได้2ทางนะครับ ข้างหน้าและข้างหลังเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่นะครับ2ฝั่ง ราคาจะอยู่ 1,190 บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้วิธีเก็บนะครับลูกค้าบางคนอาจจะไม่รู้วิธีเก็บนะครับแล้วก็ จับรวบเข้าหากันทั้งหมดเลยนะผมแบบนี้นะปึ๊บรวบเข้าหากันไปเลย แบบนี้นะผม ถ้าเราจะเก็บเราอย่าลืมนะครับเราอย่าปิดซิปหมดนะครับเราเปิดให้เขาระบายอากาศออกมานะเวลาเรากดเข้าลงครับจะได้เก็บง่ายนะผมถ้ามีอากาศอยู่ข้างในเยอะนะครับผมมีลมอยู่ข้างในเยอะก็จะเก็บยากนะครับเราเปิดซิปเอาไว้เลยนะครับผมหนึ่งทางก็ได้นะครับวิธีเก็บนะครับพอเรารวบเข้ามาหากันได้อย่างนี้นะครับผมเราจับตั้งขึ้นแบบนี้ นี่นะครับเราก็ใช้ มือของเรานะครับกดลงไปที่เท้าเราเลย กดลงมาเลยนะครับแล้วเราก็กดฝั่งขวาลงไปแล้วฝั่งซ้ายตามนะครับ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ลมออกดีๆหน่อยนะครับผมถ้าเรามีสายรัดก็สายรัดรัดด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับวิธีเก็บนะครับง่ายๆนะครับผม แล้วก็ใช้ขาของเราครับหนีบไว้ กันเขาดีดออกมาแล้วก็นำถุง ซองใส่ของเขานะครับใส่เข้าไปเลย ใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับผมแค่นี้ก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับวิธีการก็ไม่กี่วินาทีเองครับก็สามารถกางได้แล้วแค่จับโยนออกตัวเต็นท์ก็จะกางเองอัตโนมัติเลยนะครับวิธีเก็บก็ เก็บอย่างที่ผมเก็บให้ดูเลยนะครับผมก็เก็บง่ายๆนะครับรวบเข้าหากันนะครับ แล้วเราก็ไล่ลมออกเลยบีบไล่ลมออกให้หมด ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเต็นท์สปริง ลายพรางแบบนี้นะครับนอนได้2คนนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาทางเพจของเราได้นะครับทาง Srirachacamp นะครับทางเรามีเต็นท์สปริงลายพรางหรือว่าเป็นลายคละสีต่างๆนะครับนอน2คน3คนนะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเต็นท์สปริงนอน2คนได้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ